ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่าน ผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง หนึ่งกรกฎาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยนะแบบ สามตัวครับท่าน ส่วนนี้ก็เป็นแนวทาง ที่ผ่านมา สรุปก็ผ่านนะท่านสรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามสี่ห้า สามสี่ห้า แบ่งปันแบบสามตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันห้าหก เจ็ด ห้าหกเจ็ด ก็ผ่านห้า ผ่านห้า แนวทางใหม่ก็แบ่งปันสามสี่ห้าสามสี่และก็ห้า ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ไปต่อกันครับนะใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางร้อยสิบหน่วย ร้อยสิบหน่วยตัวเดียว แบ่งปัน แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปัน แปด ตัวเดียวนะแบ่งปันแปดตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันศูนย์ แนวทางที่แล้วก็ผ่านศูนย์ผ่านศูนย์ สิบบนนะ แนวทางใหม่ก็แบ่งปันแปด ตัวเดียว เป็นแนวทาง ร้อยสิบหน่วย ก็ขอบคุณมากครับท่าน ท่านผู้ชมนะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับผมนะ ต่อไปครับใบนี้ นะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางชุดแต้มรวมชุดแต้มรวมสามตัว ก็ เป็นแนวทางแต้มสามตัวบนเนาะ ส่วนนี้ก็เป็น อดีตนะท่าน สรุปแล้วก็ผ่านแต้มนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปันแต้มสาม เต็มเจ็ด เต็มแปด เต็มเก้า เต็มศูนย์ตัวเท เต็มเก้าเต็มหนึ่งนะท่านนะ แบ่งปันเต็ม สามเต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มเก้าเต็มหนึ่งนะ ก็ขอบคุณมากครับนะขอบคุณแนวทาง แนวทางที่แล้วก็ผ่านเต็ม เก้านะห้าศูนย์สี่นะท่าน ห้าศูนย์สี่บวกกันก็ได้ เต็มเก้า ก็ขอบคุณมากเลย ไปต่อกันครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็น แนวทาง ร้อยสิบหน่วย แบบเก้าตัวนะ ร้อยสิบหน่วยแบบเก้าตัว เป็นเป็นแนวทางเต็มนะท่านเต็มนะเต็มมารวมมารอสอนอนะท่านนะ ก็ ส่วนนี้ก็เป็นแนวทาง ที่ผ่านมาสรุปก็ผ่านมีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปันเต็ม เจ็ด เต็มแปดเต็มเก้า เต็มศูนย์เต็มหนึ่ง เต็มสองเต็มสาม เต็มสี่เต็มห้าครับท่านก็ขอบคุณอย่างมากเลย ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปัน แนวทางที่แล้วก็เต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มเก้าก็ผ่านเต็มเก้านะผ่านเต็มเก้าเนาะห้าศูนย์สี่ผ่านเต็มเก้า ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางชุด สามตัวตรงตดนะท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ สรุปนะผ่าน ผ่านห้าผ่านศูนย์ผ่านสี่ ผ่านห้าผ่านศูนย์ผ่านสี่ ก็ผ่าน ผ่านชุดห้าศูนย์สี่ ในท่านใหม่นี้ครับแบ่งปันอีกแล้วเนาะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วท่านนี้ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ สี่สามศูนย์ สี่หกศูนย์ สี่แปดศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ เก้าสามศูนย์ เก้าหกศูนย์ แล้วก็หนึ่งสามสอง หนึ่งหกสอง หนึ่งแปดสอง สี่สามสอง สี่หกสอง สี่แปดสอง เจ็ดสามสอง เจ็ดหกสอง เจ็ดแปดสอง เก้าสามสอง เก้าหกสอง เก้าแปดสองนะ หนึ่งสามห้า หนึ่งหกห้า หนึ่งแปดห้า สี่สามห้า สี่หกห้า สี่แปดห้า เจ็ดสามห้า เจ็ดหกห้า เจ็ดแปดห้า เก้าสามห้า เก้าหกห้านะท่าน ก็หลายชุดนะ คลิปหน้าจอนะ ต่อไปใบนี้ครับนะก็เป็น แนวทางของมัด ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วแนวทาง คู่บลอ สรุปแล้วผ่านหนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสามผ่าน ก็แบ่งปัน แบ่งปันสิบคู่นะผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเจ้า เจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ ก็แบ่งปันแปดหนึ่งแปดสอง แปดสามแปดหก หนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งหก และก็ สองสามสองหก สามหกรวม รวมสิบคู่นะรวมสิบคู่เป็นแนวทาง บลอนะบลอบนล่าง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับใบนี้สายโยเนาะวิ่งตัวเดียวนะวิ่ง ตัวเดียว วิ่งศูนย์ตัวเดียวใบนี้ซึ่งเป็นแนวทาง ที่แล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทางที่แล้ว สรุปแล้วผ่านนะท่าน ผ่านศูนย์นะผ่านศูนย์ ห้าศูนย์สี่ผ่านศูนย์ ในท่านใหม่นี้ครับ ในท่านใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์นะศูนย์ตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปัน สายโยนะสายโยเนาะ ก็ ชมต่อกันใบนี้ ใบนี้เป็นแนวทางสิบหน่วย สิบหน่วยนะล่าง ใบนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่แล้วนะ สิบล่างเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามพัน และก็หน่วยล่างเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดพัน จับคู่พันสามหนึ่ง สิบหน่วยจับคู่พันนะ ในท่านใหม่นี่ครับนะเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะ ก็แบ่งปันสิบล่าง หนึ่งสอง สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็หลักหน่วยที่ สองสี่หกแปดศูนย์นะสองสี่หกแปดศูนย์ ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยล่าง หลักละ หลักละห้าตัวนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับท่านใบนี้ TD แปดแปดเก้าเก้า นะ TD แปดแปดเก้าเก้า แบ่งปันแนวทาง ตัวเดียวนะตัวเดียว แบ่งปันหกตัวเดียวเนาะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันศูนย์นะพัน แบ่งปันศูนย์พันพันสิบบน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกตัวเดียวนะ ก็ขอขอบคุณมากนะ TD แปดแปดเก้าเก้า ต่อไปครับใบนี้ แต้มรวมสิบหน่วยล่างนะ แต้มรวมสิบหน่วยล่าง ส่วนนี้ก็เป็น แนวทางที่ผ่านมา แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันเต็ม เต็มเจ็ดเต็มแปด เต็มเก้าเต็มศูนย์เต็มหนึ่ง เต็มสองเต็มสามเต็มสี่ แล้วก็ เต็มห้านะขาดเต็มหกนะ แล้วท่านที่แล้วก็ผ่านเต็มสี่ สามหนึ่งนะท่านผ่านเต็มสี่ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้นะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางแต้มรวมร้อยสิบหน่วยบน แบบเก้าตัวเก้าแต้มนะเก้าตัวเก้าแต้ม แบ่งปันเต็มเจ็ดเต็มแปด เต็มเก้าเต็มศูนย์เต็มหนึ่ง เต็มสองเต็มสามเต็มสี่เต็มห้า ก็แบ่งปันเก้าตัวเก้าแต้มนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านเต็มเก้าเนาะ ต่อไปครับใบนี้สิบหน่วยสิบหน่วยบนตัวเดียวนะ ท่านนี้ก็เบ่งปัน เจ็ด เบ่งปันเจ็ดตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็เบ่งปันศูนย์นะศูนย์ ก็ผ่านสิบบนนะ แนวทางใหม่ก็แบ่งปันเจ็ดแบ่งปันเจ็ด ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ร้อย ร้อยสิบนะร้อยสิบหลักร้อยแล้วก็หลักสิบแบบสองตัวนะ ใบนี้ก็ แบ่งปันแปดหนึ่งนะแปดหนึ่ง ก็แนวทางที่แล้วสองห้าผ่านห้า แนวทางใหม่ก็แบ่งปันแปดหนึ่งนะ แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ท่านผู้ชมก็ ยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านใดที่ สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆ ต่อไป ใบนี้ครับ ก็แบ่งปันรอสอนอตัวเดียวนะ แบ่งปันสาม แบ่งปันสามตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสาม ตัวเดียวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็ ผ่านสิบนะผ่านสิบบนนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไป ใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางวันนเรศวรนะแนวทางดับสิบหน่วยล่าง ดับสองตัวดับ สองตัวดับสอง ดับสองแล้วก็ดับสองนะสองเถียวดับโชนสอง ก็เหลือศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะ ดับไป สองนะดับสอง ตัวเดียวเป็นแนวทาง ไปต่อกันครับใบนี้ ใบนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยแบบสี่ตัวนะ สิบหน่วยแบบสี่ตัว แบ่งปันหก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้านะ แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็ผ่านศูนย์นะ แนวทางใหม่ก็แบ่งปันหก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ขอบคุณแนวทาง ต่อไป ใบนี้นะใบนี้ เป็นแนวทางบนแบบสามตัวนะ ท่านนี้ก็แบ่งปันหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด แบ่งปันสามตัว เป็นแนวทาง ร้อยสิบหน่วย แนวทางที่แล้วสอง สาม สี่ พันสี่ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหก เจ็ด แปด แบ่งปันสามตัว เป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ สิบโบนอีกหนึ่งใบนะ แนวทางที่แล้วสาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ เจ็ดนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านศูนย์นะผ่านศูนย์ สิบบนเนาะ สิบบนแบบ แปดตัวแนวทางใหม่นี่ครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปัน แปดตัวนะเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ชมต่อการครับ ท่านผู้ชมนะ ปฏิทินหลักสิบ เอ็กมินเจม แบ่งปัน เก้า เจ็ ศูนย์สอง เก้าเจ็ดศูนย์สอง เบ่งปันสี่ตัวครับนะสี่ตัว แนวทางที่แล้วห้าแปดสองศูนย์ผ่านศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าเจ็ดศูนย์สอง สี่ตัว ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะแนวทางที่ แบ่งปัน ท่านผู้ชมก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังเจอกำลังใจมาโดยตลอดนะ ก็ เราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผมนะ ขอบคุณมากแนวทาง